นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะพาพวกเรา มาดูนะครับ กู่สันตรัตน์ อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม ซึ่ง ได้บรรยากาศ อันดีนะครับ ก็จะพาพวกเรามาดูกันนะครับ ซึ่ง ไป ไปดูกันซึ่ง ตรงนี้ มี อะไรเรื่องราวมากมายนะครับรวมถึงเจ้าแม่ตะเคียน สุนัตตา นะครับ ซึ่งเดี๋ยวลุงพอจะพาพวกเราไปดูกัน ไปไปดูกันเลย นะครับ
กู่สันตรัตน์เนี่ยนะครับ หลังจากลุงพอพาพวกเราเดินเข้ามาอ่ะมาตามมาเลยนะลุงพอจะพาพวกเราเดินไปเรื่อยๆ นะพาเท่าที่จะเดินได้ ตรงนี้บูรณะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งมารู้จักกันนะครับของโบราณโบราณที่ ของโบราณ ได้สร้างไว้เราได้ชมได้ดูกัน แล้วก็ดูแล้ว คิดว่าเราได้ข้อคิดอะไรบ้างจากการ ลุงพ่อพาพวกเรามาเที่ยววันนี้นะครับกู่สันตรัตน์เนี่ยเป็นโบราณ สถาน ลักษณะของขอมนะหรือแบบขอม ซึ่ง เป็นว่ากันว่าเป็นโรงพยาบาลสมัยก่อนนะเขาเรียกว่า อาโรค ยาสารนะครับ ก็คือสุขศาลาหรือโรงพยาบาลสมัยก่อนนะสังเกตดูว่าสมัยก่อนนี่ ที่ ต่างๆเนี่ยที่เป็นเส้นทางของคนโบราณเนี่ยคือของโบราณเนี่ย ระหว่างไปเมืองต่างๆจะมีกู่เล็กๆขนาดนี้เยอะมากนะ ซึ่งแสดงว่าคน เดินทางเนี่ยมีการเจ็บไข้ได้ป่วยก็เลยต้อง มีอโรค ยาสารหรือโรงพยาบาลเนี่ยเป็นจังหวะจังหวะจังหวะนะครับซึ่งตรงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลกู่สันตรัตน์อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะครับ ซึ่ง ถ้าเราจะมาเที่ยวหรือมาชมมาดูนะ เป็นการประดับความรู้เนี่ยนะครับก็ห่างจากที่ว่าการอำเภอนาดูนหรือศูนย์ราชการอำเภอนาดูนเนี่ยมาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือประมาณสัก สี่กิโลเมตรเศษนะ แล้วก็ ขับรถเข้ามานะครับกู่สันตรัตน์เนี่ยมีลักษณะเป็นแบบ ปราสาท เล็กๆนะปราสาทเล็กๆทำด้วยศิลาแลงหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ถ้าสังเกตดูเนี่ยจะมีกำแพง กำแพงล้อม นะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หันหน้าปราสาทไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ปราสาทนี่จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือเดี๋ยว Lung-Pho-Or จะพาพวกเราเข้าไปนะครับ เข้าไปดูข้างในกัน นะ ซึ่ง ด้านด้านหน้าของปราสาทนี่จะมีสระสี่เหลี่ยมตามแบบฉบับของ ของปราสาทต่างๆนะครับ ซึ่งเขา เอาสระไว้เนี่ยนะครับสระน้ำเนี่ยเพื่อเพื่อเข้าในพิธีด้วยร่วมในพิธีต่างๆนะครับ ซึ่งน่าจะหมายถึงบารายนะตามคติของขอมนะนะ มีการขุดสระหรือบารายกักน้ำไว้ไว้ใกล้เคียงกันด้วยนะครับ ทางทิศตะวันออกนี่ด้านหน้าของปราสาทมีซุ้มประตู ทางเข้า นะครับก่อด้วยศิลาแลงเขาเรียกว่าโคปุระนะฮะภาษา ภาษา สมัยก่อนเขาเรียกโคปุระนะทำด้วยศิลาแลง ทีนี้ส่วนประตูทางเข้านี่มีมีสังเกตดูว่ามีทับหลังอยู่เหนือประตูนะบางแห่งก็มีการแกะสลักอะไรนะครับแล้วก็มีเสาประดับที่กรอบนะครับมีกรอบประตูทั้งสองด้านนะ สองด้าน ซึ่ง สังเกตดูว่าถ้าทับหลังที่อยู่เหนือกรอบประตู นะอันนี้ก็ยังยังไม่มีลวดลายอะไรเลยนะครับประดับนะครับ ซึ่ง องค์ปราสาทเองเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมย่อมุมนะครับให้เราดูนะแล้วก็บริเวณนี้อยากดูดูจากต้นไม้ นะครับ ต้นไม้ที่อยู่บริเวณ นะ จะเห็นว่ามีต้นไม้นี่ อายุเยอะมากนะครับอายุเยอะมากอันนี้ก็เป็นสระน้ำที่สร้างอยู่หน้าปราสาท นะครับหรือเขาเรียกว่าบารายตามแบบฉบับของของโบราณ นะครับ ซึ่ง ตอนตอนที่เหนือประตูที่เขาเรียกว่าทับหลังเนี่ยนะครับ สันนิษฐานว่าปราสาทองค์เนี้ยนะครับปราสาทหรือว่ากู่สันตรัตน์องค์เนี้ยนะครับ น่าจะยังสร้างไม่ไม่ไม่ทันเสร็จสมบูรณ์นะจากการสันนิษฐาน เพราะว่าสังเกตได้ว่าลวดลายต่างๆเนี่ยยังประดับประดาอะไรยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับยังไม่ค่อยสมบูรณ์ สักเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีช่องว่าง เว้นไว้เยอะมากนะครับ ซึ่งโดยเฉพาะ หน้าบันนะครับหน้าบันที่ประตูนะครับ ก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ นะจริงๆแล้วถ้าสมบูรณ์จะต้องมีสลักลวดลายเป็นภาพรุกขเทวารุกขเทวีรูปลวดลายต่างๆ นะครับ เพื่อบอกกล่าว บอกเล่าเรื่องราวต่างๆแต่นี้สังเกตดูว่า ใน บางส่วนเนี่ยยังไม่สมบูรณ์นะครับโดยเฉพาะแผ่นทับหลังเนี่ย นะ ยังไม่มีการสลักลวดลายใดๆเลยนะครับ นี่นี่ก็เป็นที่ระลึกว่าพระเจ้าอยู่หัวกับพระราชินี ในรัชกาลที่เก้าเนี่ยได้มา เสด็จมาตรงนี้นะครับก็ก็ เขียนป้ายไว้นะครับ ทีนี้เรามาดู นะครับ มาดู ตัวปราสาทกันนะครับนี่หลวงพ่อจะพาพวกเราเข้าไปนะครับ ซึ่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะประตูก็อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนิดๆนะครับ ก่อนจะเข้าไปข้างในก็เวียนเลียบค่ายซะก่อนนะสังเกตดูนะครับ ว่าเป็นตัวปราสาทกู่สันตรัตน์เนี่ยนะครับของอำเภอนาดูนเนี่ย ยังไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายนักนะครับ ซึ่ง เขาสันนิษฐานว่าเป็นเป็นปราสาทอโรคยาสารหรือว่าโรงพยาบาล ในสมัยนั้นนั่นเองนะครับเพราะว่าเวลา พระเจ้าแผ่นดินหรือกษัตริย์ นะ เดินทาง ไปในที่ต่างๆนี่จะต้องมี คนเยอะนะครับผู้ติดตามเยอะ นะเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมีการเจ็บไข้ได้ป่วยบางครั้งก็ใช้ในพิธีบ้างนะครับทำพิธีต่างๆเพื่อบวงสรวง รุกขเทวารุกขเทวีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อได้สิ่งที่ต้องการอะไรตามพิธีของพราหมณ์นะครับตามพิธีของพราหมณ์หรือฮินดู นะ ซึ่งสมัยนั้นเป็นอิทธิพลของพุทธพราหมณ์ฮินดูพราหมณ์หรือว่าฮินดูเลยนะครับ มีอิทธิพลในการเชื่อในการความเชื่อของในเทพอิทธิฤทธิ์ของเทพต่างๆเอาเดินเข้ามาข้างในนะครับ ลักษณะนะครับ อ่าเป็นหินทั้งนั้นนะครับเป็นเป็นหินศิลาแลงนะครับเป็นหินศิลาแลงซึ่งสมัยก่อนนี่ศิลาแลงเนี่ย เขาเรียกว่าหินเหลวยังมีอยู่เยอะนะครับในแถบแถบ ภาคโซนภาคกลางนะครับโดยเฉพาะแถวสระบุรีแถวนี้ นะครับ ศิลาแลงก็คือหินเหลวที่ อยู่ใต้ดิน นะซึ่งสมัยนี้หมดไปแล้วจากประเทศไทยนะไม่ค่อยไม่ไม่ไม่มีได้ข่าวว่ามีศิลาศิลาแลงตรงไหนนะศิลาแลงก็คือหินเหลวเอามาขึ้นรูปต่างๆได้ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าแกะสลักหรือว่าเอาศิลาแลงเหลวมา ขึ้นรูปนะครับแต่ว่าทำด้วยศิลาแลงแน่นอนนะครับทางเข้าประตูอ่านี่ก็คือตัวเข้าปราสาท นะตัวเข้าปราสาทเดี๋ยวลุงพอจะพาพวกเราเข้าไปดูว่า ในตัวปราสาทเนี่ย หลงเหลืออะไรให้เราได้ดูบ้างนะซึ่งเป็นลูกหลานหรือเด็กรุ่นหลัง นะ ลุงผอก็พยายามจะเจาะให้เราได้ดูนะอย่าคิดอะไรมากมาดูร่องรอยถือว่า ซึ่งปัจจุบันนี้ณปัจจุบันเนี่ยเขาเชื่อว่าขอมเนี่ยคือบรรพบุรุษของคนไทยเนี่ยคนสยามนี่แหละนะครับมีความเชื่อแบบนั้นนะในส่วนหนึ่งนะครับในส่วนหนึ่ง ซึ่งสังเกตดูว่า สิ่งก่อสร้างต่างๆ จะทิ้งไว้ในดินแดนที่เราอยู่เยอะ แสดงว่า ต้องเป็นที่อยู่ของขอมโบราณ แล้วขอมหายไปไหน ถ้าขอมไม่ใช่เขมร ทีนี้มีแนวคิดทฤษฎีความเชื่อใหม่ขึ้นมาตอนปัจจุบันว่าไม่ได้ไปไหนหรอกก็คือบรรพบุรุษของพวกเรานี่แหละนะคนสยามหรือคนไทยปัจจุบันอ้าวมาดูข้างในนะครับ มาดูข้างในกัน อ่านี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นของเก่าของใหม่นะลุงผอดูไม่ออกนะครับแต่ก็เป็นรูปของอ่า พระพุทธองค์ เป็นรูปของเทพ ต่างๆที่ที่เขาเอามาเก็บไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ดูกันเอาเอง นะแต่ให้ให้เราดูว่าลักษณะการก่อสร้าง ต่างๆนะครับ คนโบราณนี่ถือว่ามีความคิดแนวคิด มหัศจรรย์ในด้านก่อสร้างจริงๆนะครับเอาหินเนี่ยมาทำเป็น ที่อยู่อาศัย อยู่กันได้นะครับอยู่ก็ได้ มีตรงนี้เนี่ยมีคนมาน้อยนะครับมีคนมามาชมน้อย อยู่ใน การดูแลของกรมกรมศิลปากรนะครับมีการจดทะเบียนอะไรเรียบร้อยนะครับ คน คนเข้ามาตอนช่วงลุงผอมาเนี่ย ก็มีน้อยแต่ดูร่องรอยแล้วก็คนก็เข้ามาน้อยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ลึกเข้ามานิดนึงนะลุงผอก็เที่ยวหลงอยู่พักเหมือนกันนะครับความจริงมันอยู่ไม่ได้ไกลจากถนนเท่าไหร่ถนนสายหลัก นะ ส่วนใหญ่ พระภิกษุนะ พระภิกษุหรือว่าชาวบ้านที่รู้จัก ก็จะมาบนบานศาลกล่าวมาเยี่ยมชมนะมาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะลุงผอมาเนี่ยมาชม วิถีชีวิต มาชมโบราณสถานร่องรอยต่างๆนะครับ ถ้า ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยจะได้ขออะไรนะไม่ได้บนบานอะไร นะแต่ถ้ามีโอกาสก็ไม่ได้นะจะเอาถ้าเห็นอะไรเด็ดๆก็ดูกันเอาเองนะดวงไกลดวงมัน <laughs> พวกเราดูกันเอาเองนะ ซึ่ง ลุงผอก็ใช้เวลาตรงนี้ ไม่มากนะครับไม่มาก เพราะว่าไม่ได้เจาะลึกสักเท่าไหร่แต่ก็พยายามจะหา อะไรอะไรเนี่ย มาให้พวกเราได้ดูกันนะเผื่อเป็นไกด์ไลน์ ถ้ามีโอกาส ก็ไป เยี่ยมแวะเยี่ยมชมถ้าไม่มีโอกาสถือว่าลุงพอพามาให้ชมหรือพาไปเที่ยวก็แล้วกัน จะขี่หลังขี่คอขี่รถ โอเคนะไปกับลุงพอได้ทั้งนั้นนะเอามาเลยนะแต่ตอนนี้ ก็คิดว่าเดินเวียนจน หอบแล้วนะก็น่าจะ ครบถ้วนกระบวนความนะครับก็คอยดูต่อไปว่าคลิปต่อไปเนี่ย นะลุงพอจะพาพวกเราไปไหนนะตรงนี้ก็อยู่นอกรั้วนะครับให้โยนเหรียญเสี่ยงทายเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ นะ โยนโยนเหรียญนะนะลงในในโอ่งเนี่ยนะครับนะให้อธิษฐานเสียก่อนนะเพื่อเพื่อเสี่ยงทายให้เรา ได้อะไรตามความปรารถนาอะไรก็แล้วแต่แล้วก็จะลุงพอเห็นว่ามีคนไปแก้บนแก้อะไรกันอยู่ นะครับ ก็ ไปเสี่ยงทายกันได้แต่ลุงพอไม่ได้เสี่ยงทายนะไม่ได้เสี่ยงทายก็ดูเอาเองอะไรอยู่ในโอ่งในไหนี้โบราณนี้นะครับ ก็ ดูกันต่อไปนะครับดูกันต่อไปว่าคลิปต่อไป ลุงพอเนี่ยจะพาพวกเราไปเที่ยวที่ไหนกันอีกนะครับ บางครั้งการตัดต่อคลิปของลุงพอก็อาจจะช้าไปบ้าง นะช้าไปบ้างก็ขออภัยด้วยแล้วก็ใครที่มีความรู้ จะเสริมก็คอมเมนต์มาในใต้คลิป เป็นการเผยแพร่ความรู้หรือแบ่งปันความรู้กันนะครับ
แล้วคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วนะครับอย่างน้อยก็ได้ความเพลิดเพลินเจริญใจ ลุงพอก็พยายามจะทำคลิป ให้พวกเราได้ชมได้ดูกันเรื่อยๆนะครับมีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้าง ก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยจงโชคดีโชคดีและโชคดีกันทั่วหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือ Subscribe YouTube ช่องลุงพอให้ลุงพอด้วยนะครับสวัสดีครับ